สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปเที่ยวนครนายก ตอนนี้เราก็ออกเดินทางจากพัทยาครับ มุ่งหน้าสู่นครนายก ตอนนี้ก็แปดโมงเช้า เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่สวยที่นครนายกครับ แล้วก็ไปหากินของแซ่บๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาหลังรถนี่เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เดี๋ยวไปถึงที่เราสิเราสิไปแคมปิ้งที่ไหน เดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกินครับ เดี๋ยวไปเจอกันนครนายกครับ ถึงจุดพักรถบางปะกงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาข้าวหาน้ำกินกันก่อน ตอนนี้เก้าโมงละ เดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากิน แล้วก็ทำธุระให้เรียบร้อย เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ไปเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราลงไปทำธุระ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางกันต่อ เส้นทางก็คือเดี๋ยวออกออกด่านข้างหน้านี่แหละครับ แล้วก็วิ่งเส้นบางน้ำเปรี้ยว แล้วก็ไปเจอสามแยกองครักษ์ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้านครนายกเลย ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนครนายกแล้วครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าที่พักเดี๋ยวเราแวะไหว้พระขอพรหลวงพ่อปากแดงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่พัก เราจะให้ดูที่พักว่ามีอะไรบ้างนั้น น่าอยู่แค่ไหน ธรรมชาติสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันที่พัก ไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ อ่า ที่พักแรมของเฮามื้อนี้ก็คือ ริมธารรีสอร์ท แล้วก็นี่ครับ จะเป็นบ้านพักเฮาสามหลัง หนึ่ง สอง สาม ติดกัน เดี๋ยวสิพาไปชมข้างใน ไปดูสิข้างในมีอะไรบ้าง นี่วันวันนี้จองรถบ้าน อ่า เข้ามาแล้ว มาเจอที่นั่งเล่น เก้าอี้สองตัวมีตู้เย็น ไป เข้ามาข้างใน อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ดูสิห้องน้ำ อืม เออ ถือว่าโอเค สะอาดอยู่ มันก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นห้องรถบ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่มีอ่างล้างมือล้างล้างหน้า ไป เข้าไปห้องนอน เออ มีเตียงนอน เตียงหกฟุต เครื่องปรับอากาศพัดลม มีทีวีพร้อมมีหน้าต่างบานใหญ่ มีหน้าต่างบานใหญ่ เอาไว้ชมวิว นอน ข้างนอกก็จะเป็นคลองน้ำไหล โอเคครับ เดี๋ยวเราจัดของจัดหยังเข้าที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน ไปเดี๋ยวเตรียมตัวไปเล่นน้ำกัน เสร็จแล้วเราขึ้นมาทำปิ้งย่างกินกัน ไปเร็ว ชูมิ้ว พร้อมไหม ไปเล่นน้ำลุย
น้ำน้ำ ไป
<laughs>
เบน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  เฮลโล น้ำที่หัวล้าเลย
เฮ็ดหยังนะเฮ็ดหยัง
ดำน้ำเอาขาตี
อ่ะ
ได้ไหม
อ่ะเอาขาตี เดี๋ยวพ่อจะนี่ให้ อ่ะนอนลง ขาตี เออ
โอ้ยเดี๋ยว
เออนอนลง ตี ตีเร็ว อ่ะเอามือซะตีเอามือนำเอาขานำก็เป็นเวลาความสนุกของเด็กๆ
ขาไปเลย
ตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำ
ช่วยดูด้วยเจ้าบ้านหนูด้วยว้าวโคตรแรง
ห้ามไหลแรงมา น้ำพัด ไปเดี๋ยวเราปล่อยให้เด็กๆเล่นกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเตรียม ทำกับข้าวทำอาหาร จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยว เพื่อนๆไปกินด้วยกันครับวันนี้ ครับผม หลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นจากน้ำอาบน้ำเรียบร้อยอาบท่าเรียบร้อยเราก็สิมาเตรียมของนะครับ เตรียมของทำกับข้าวเย็นนี้เดี๋ยวมาเบิ่งว่า เรามีอะไรมาบ้าง นี่เลย วัตถุดิบของเราอันนี้ไข่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอาหารเช้ามื้ออื่น ก็สิมีอันนี้ เครื่องทำส้มตำ นี่เฮ็ดอาหารเช้ามื้ออื่นแล้วก็มีผักกินกับ ทำ อาหารเกาหลีปิ้งย่างมี มีกิมจิมานำ แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีกุ้งมีหมึก เดี๋ยวเราติดเดี๋ยวเรา ต้องเช่าเตาจากรีสอร์ทเพิ่นมีเตาบริการให้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลย มาครับ หลังจากที่เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะเริ่ม ย่างกุ้งก่อนเลยอันดับแรก
ตกลงจะย่างกุ้งหรือจะย่างหัวมันเนี่ย
ย่างกุ้งกับบรรยากาศ นี่เลยครับทุกคน ตรงวิวของเรานี่ เห็นหน้าเขื่อนเลยนะเนี่ย เขื่อนขุนด่านปราการชล วิวโคตรดี วันนี้ปิกนิก ริมธารครับ หลังจากที่เราย่างกุ้งแล้วเราก็จะมี ย่างปลาหมึกต่อ ให้ทุกคนดู นี่คือ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของเรา <laughs> กับการปิกนิก นี่บรรยากาศรอบๆ
แล้วเธอจะไม่ทำเลยบอก
เมนูต่อไปนะครับเดี๋ยวเราสิเฮ็ด กุ้งอบเนย เราก็ต้องเอาฟอยล์มาเฮ็ด มาห่อเอาขนาด ประมาณได้กุ้งจะประมาณ สี่ตัวหรือห้าตัว ตัว แล้ว โอเค อ่า เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่ง ต่อไปนะครับเมนูสุดท้าย ก็จะเป็น เมนูย่างเกาหลี หมูสไลด์ กิมจิ พริกหวานนะครับเห็ดออรินจิ นี่เลย เดี๋ยวจะมีผักสดน้ำจิ้ม มื้อนี้เด็ดสุดเพราะว่าเรามีอันนี้มาด้วยครับ สาหร่ายเกาหลีครับ เดี๋ยวห่อใส่กับผัก โอเคเดี๋ยวลงมือกันเลย วิธีการกินนะครับ ย่างเกาหลีสาหร่าย ผัก
ผักไหมคะผักตบ <laughs> สาหร่ายกับผักตบ
นี่
<laughs> เออ
ใส่ผัก เอากิมจิขึ้นย่างหนึ่ง ไหนได้แล้วเนี่ยอันนี้ได้ อุ๊บเริ่มติดละเริ่มติดละ
เอาเอาเนยใส่อีกละ
อันนี้ใส่อีก
เออ
เพราะว่าเนยอ่ะ
หมูสไลด์นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
พริกหวาน แล้วก็กิมจิ
มันติดตรงกิมจินี่แหละ
อืม มีสาหร่าย ผัก หมูสไลด์พริกหวานกิมจิ
กินให้อ้วนไปเลยไปดู
แล้วก็ เดี๋ยวเรา ราดด้วยน้ำจิ้มเกาหลี เยิ้มๆครับ โอเคแล้วห่อนี่ห่อ กิมจิเกาหลีปิ้งย่าง มา
อร่อยแบบ ทุลักทุเลอะ <laughs> ทุลักทุเลอร่อย
อืม ยอด
หมุนหัวรอบเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะ กุ้งอบเนยกัน อึ๊บ ว้าว โอ้โห หอม โอ้ น่ากินอีหลีวะ หอมมาก กุ้งอบเนยครับ อีกหนึ่งเมนู